สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ TheCITIZEN กับผมประชาชุตันสิริ คุณเคยสงสัยไหมครับว่า Report ที่คุณ Publish นะครับเข้าไปใน Workspace นะครับแชร์กับคนในนั้นใช้งานนะครับผม คุณมีกราฟ dashboard ใช่ไหมฮะ แต่มันมีข้อมูลบางส่วนที่มันไม่ได้แสดงบนกราฟ และคุณเนี่ยไม่อยากให้ User เห็นนะฮะคุณก็เลยคิดว่าเฮ้ยเวลาเราแชร์ Report ไปแล้ว User จะเห็นแค่ dashboard Report อะไรต่างๆ ที่เราแสดงขึ้นมาเท่านั้น จริงๆแล้วมันส่ง Dataset ไปด้วยนะครับ หมายความว่าอะไร ถ้าคุณซ่อนอะไรบางอย่างไว้นะฮะคุณสร้างสิทธิ์ไม่ดีนะครับ ไม่ถูกต้องข้อมูลเหล่านั้นหลุดไปถึง User ได้ด้วยนะครับผม ก่อนเริ่มนะฮะวันนี้ผมก็ขอฝากนะครับเพจ Citizen นะครับทางช่อง YouTube นะครับ มี Facebook ด้วยเหมือนกันนะฮะข้อมูลอัปเดตทุกวันนะครับเกี่ยวกับ Microsoft 365 นะฮะ Power Platform Copilot AI ที่เกี่ยวข้องนะครับมาอัปเดตกันทุกวันช่วยกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับกำลังใจให้หน่อยนะครับยังไงผมจะทำคอนเทนต์มานำเสนอทุกคนนะเรื่อยๆครับมาดูกันเลยอย่างแรกนะสมมติเราสร้าง report ขึ้นมาเรียบร้อยนะหนึ่ง report เนี่ยมีกราฟลักษณะแบบนี้ แต่ข้างในนะครับคุณมี Data ต่างๆ อื่นๆ เลยที่คุณไม่ได้ใช้ในการสร้าง report ให้นึกแบบนี้ ในใจคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยเวลาที่เรา publish report ออกไปให้กับ user เห็นนะเขาก็เห็นแค่กราฟแค่นี้แหละ แต่จริงๆไม่ใช่ ไอ้ที่เหลือไปหมด ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรเลยนะอย่างเงี้ยไปหมดผม publish ให้ดู publish ให้ดูไป demo 74แบบนี้นะฮะไปที่ workspace รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะฮะมันก็จะส่งข้อมูลเนี่ยเข้าไปที่ workspace นะครับไปสร้าง report ขึ้นมานะโอเคผมก็กดตรงนี้นะครับมันก็จะมีตัวreport ขึ้นมาให้เห็นนะครับโอเคเป็น data ถูกแล้วนะครับผมบอกว่าใน workspace นี้นะครับเอ้ยผมบอก report โอเคผมอาจจะบอกว่าเฮ้ยใน report นี้ผมจะแชร์ให้กับคนอื่นใช้งานด้วยนะครับอย่างเช่นผมมาที่นี่ ผมก็ไปติ๊กที่นี่นะครับ แล้วก็ไปที่อะไรฮะ workspace access มาบอกว่าเฮ้ยอาจจะเป็น buddy เหมือนเดิมเพื่อนรักนะฮะ buddy แต่ buddy อาจจะเป็นหัวหน้าผมนะครับในใจผมคิดในใจเลยบัตหัวหน้าผมแหม viewer เดี๋ยวเขาจะว่าเรานะฮะไม่ให้เกียรติเขาเป็นแอดมินเลยไหม member contribute นะฮะให้สิทธิ์เขาเกินความจำเป็น เช่นให้ contribute เข้าไปให้ contribute เข้าไปนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้น สมมติผมเป็นให้เรียบร้อย ผมเป็น buddy มา ผมมาที่ workspace demo 74เปิด report มาผมแป๊บนึงนะผมขอ refresh นิดนึงครับเดี๋ยวเมื่อกี้มันอันเก่านะค้างไว้ ผมก็บอกเอ้ย เปิด report ได้ปกติครับ ไม่มีปัญหา แล้วก็สงสัยครับว่า เอ้ย ไอ้ที่มันแสดงอยู่ใน workspace เนี่ย นอกจาก report คืออะไรอีกอันหนึ่ง semantic model โอ้อย่าเพิ่งไปรู้มันเลย สนใจกดเข้าไปดูปุ๊บ ในใจผมก็คิดว่า อ๋อ อะไรของมันวะเนี่ย export data ได้ เออทำอะไรกับมันได้บ้างนะ data พวกเนี้ยโอ้ auto create report อะไรได้ด้วยเนี่ย โอเค อาจจะมีแบบ เฮ้ยทำ report อะไรได้ด้วยนะ มันก็จะ gen พวกreport อะไรขึ้นมาให้คุณด้วยนะ พิเศษเลยถามว่า เฮ้ย บางอย่างอะครับ มันเป็นข้อมูลซึ่ง เราไม่ได้ทำ report มาตอนต้น แล้วอยู่ดีๆ เฮ้ย ไอคนนี้เนี่ย มันไปทำอะไรวะ เออ มันไปทำอะไร report มันออกมาหมดเลยแบบนี้ เอ้า ซวยแล้วนะครับ อาจจะเป็นหัวหน้าเราดีเลย อาจจะไม่ได้ หัวหน้าอาจจะไม่ work นะ หัวหน้าคงจะรู้ข้อมูลแล้วไหม คนคนอื่นแล้วกันนะฮะ ข้อมูลพวกนี้ออกมาหมดเลยที่ เฮ้ย represent ไปแค่นี้ แล้วคุณไปทำแบบนี้ได้หมดเลย งานเข้าครับ งานเข้าแน่นอน ข้อมูลรั่ว รั่วระหว่างฝ่ายก็รั่วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า ไอ้ data ที่คุณ publish ขึ้นไปพร้อมกับ report นะฮะ คุณ publish report ขึ้นไป มันเอา data ขึ้นไปด้วยนะครับ ตึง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  เอาแล้ว แล้วถ้าแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ report ใน data ขึ้นไปด้วย ทำยังไงล่ะครับ ขั้นแรกที่ทำได้นะครับ อย่าให้สิทธิ์เขาเกินความจำเป็น เรามาดูกันฮะ สิทธิ์เกินความจำเป็นก็คือ มันมี role อยู่นะครับ admin member contribute ถ้าดูอย่างเดียวนะฮะ ส่วนมาก 99% คือ end user คือดูอย่างเดียวจริงๆ ไอ้ member contribute นี่เลิกคิดไปเลยไม่ต้องไปให้เนี่ยมันทำอย่างอื่นได้เยอะแยะเลยนะครับ ให้ทำ viewer อย่างเดียว เป็นแบบนี้ผมก็รู้แล้ว โอเค ผมรู้วิธีแก้แล้วนะครับ ผมก็มาเรียบ ผมขอกดกันนะ ผมขอ refresh อะไรมันเรียบร้อยกันนะ ให้มันเรียบร้อยก่อน ผม work access นี่ ผมก็ เอ๊ะเป็นอะไรนะ ขอปิดก่อนนะ Admin member and contribute have edit set you only โอเค ตรงนี้แล้วกันนะ ผมก็เข้ามาเหมือนเดิมแหละนะฮะ ผมก็ปรับตรงนี้เป็น viewer แหม เจ้าบัดดี้ก็มาถึง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อาจจะเคยใช้ได้อยู่ คราวนี้มาอีกรอบนึงละนะฮะ อีกรอบนึง ยังไม่หาย หายยัง หาย พอเป็น viewer ปุ๊บนะฮะ หายไป อ้าว กดไม่ได้แล้ว ตรงนี้ data ฉันเจาะความลับคุณไม่ได้แล้วนะครับ นอกจากนั้นมาดูที่ติ๊กตรงนี้เผื่อจะขึ้น อ้าว ไม่มีให้ติ๊ก โอ้โห คืออะไรครับ ง่ายๆ คือ ถ้าคุณแชร์ report ไปใน workspace นะครับ มั่นใจว่าไม่ over permission ให้ใครทั้งนั้น ถ้าจะดู viewer เท่านั้น โอเคไหม viewer เท่านั้นนะครับ ท่านบอกว่า เฮ้ย ถ้าไม่อยากทำวิธีนี้ มีวิธีอื่นไหม มีวิธีหนึ่ง เรามาที่ workspace เหมือนเดิมนะครับ คุณสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่าแอปได้นะครับ ว่าเฮ้ยใน workspace นี้เราจะมีแอปที่ใช้ report นะ เราก็กด create app นะครับผม กด create app ผมก็ demo 44 app แล้วกันนะ สมมติเนี่ยตั้งชื่อมาเรียบร้อยต่างๆนะครับ show app publisher submit นะครับผม ผมก็เสร็จแล้วผมก็กด add content ผมไม่ใช่ผมเลือกเริ่ม content แล้วผมมี report เดียวใช่ไหมจริงๆถ้าคุณมีหลาย report เนาะคุณเลือกได้ว่าจะเอา report ไหน เข้ามานะครับก็ add content เข้ามาแล้วก็ add audience นะครับผม add audience เนี่ย หลักๆนะครับคุณสามารถที่จะ จัดการตรงนี้ได้เหมือนกันนะคุณเห็นจะมี option ถูกไหมว่าเฮ้ยมันมี grant to entire organization เลยหรือว่า specific group ครับจะบอกว่าตรงเนี้ยมันจะอยู่ที่ แอดมินนะครับที่คุณสามารถเข้าไปเซตได้คุณก็คือคุณต้องเป็นแอดมินนะฮะแอดมินแอดมิน ผมดูก่อนแอดมิน แอดมิน365นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกัน เข้าตรงนี้นะฮะเข้ามาที่แอดมินนะครับหรือคุณจะเอาข้อมูลนี้ไปบอกแอดมินคุณก็ได้นะผมก็ show admin center ผมมาที่ Power BI นะครับแล้วผมก็จะหาอะไรที่มันเกี่ยวกับ entire organization นะครับ นี่แบบนี้ publish app นะครับ enable ไหม entire organization ถ้าบอกว่าเฮ้ยไม่เอาให้แชร์เป็น specific เท่านั้นไม่มีการ publish app เนี่ย ไปทั่วทั้งองค์กร แต่การ enable ตัวนี้คุณก็จะระบุเลยว่าไอการทั่วขององค์กรของคุณน่ะคุณระบุกลุ่มได้ก่อนว่าเอามันแค่ไหนล่ะทั้งหมดจริงๆหรือว่าแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นถ้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนั้นก็ระบุไปแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นก็ได้เหมือนกัน โอเค get ไหมว่าการแชร์ตรงนี้นะครับมันระบุได้นะครับถ้าเกิดอันนี้บอกไม่ใช่แล้วผมก็แชร์เป็น specific ไปอันบนผมไม่เอานะผมก็ buddy buddy เอา publish app เรียบร้อย copy เอา buddy ดูได้ไหมแอป buddy เปิดดูได้ถูกไหมเฮ้ยบอกแชร์แอปอันนี้ให้คุณคุณก็ไปดูแอป อันอื่นดูไม่ได้นะ Data View World อะไรดูไม่ได้นะเห็นไหมอันนี้ก็อีกวิธีหนึ่งท่านอาจสงสัยว่าเฮ้ยแต่มันก็ยังมีสิทธิ์อยู่นะ ถ้าเกิดเราไปปรับเขาเป็น อะไรอ่ะ edit ไว้อ่ะ จะเกิดอะไรขึ้น นะครับ มันจะขึ้นมาไหม Data อ่ะผมให้ Member เลย อ่ะลองดู Buddy ลองดู ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นวัตถุประสงค์ของแอปพลิเคชันบนแอปของ Power BI คือไว้ดูอย่างเดียวเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ engage การเอา Data มา analyze เพิ่มเติมอะไรทั้งสิ้น วิธีการนี้ใช้ได้ ส่วนท่านสงสัยอีกอย่างหนึ่งถ้าเอามันออกล่ะจะเกิดอะไรขึ้น เอามันออกจะเกิดอะไรขึ้นครับ ลองดูก่อนลองดูก่อน เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้เลย หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า เฮ้ยหมายความว่าอะไรหมายความว่า ถ้าเกิดคุณมีแอปและคุณจะให้แอปเนี่ย user ใช้นะครับ เขาต้องมี access ด้วย ไม่มี access ก็ใช้งานไม่ได้นะครับ อยากให้เขาดูอย่างเดียวก็ใช้แบบเมื่อกี้แหละนะครับผมจริงมันก็คล้ายกับไอ้ตรงบนอะไรนะฮะบนตรงที่เป็น report แหละ แต่ตรงบนแอปเนี่ยมันมีพวกเมนูอะไรต่างๆ ที่สามารถที่จะให้เขามาเลือก report อื่นๆได้ด้วย โอเค ผมขอ add คุณบัดดี้กลับมานะครับ แต่ผม add ให้เขากลับมาเป็น member รอบนี้ contribute แล้วกันนะครับ แต่รอบนี้ผมจะทำอีกแบบนึงถ้าท่านบอกว่า โอ้โห ไอการที่เราจะปิดทุก Data Set เนี่ย ผมก็ไม่อยากขนาดนั้น แต่มันมีบางอันที่มันเป็น secret บาง table เท่านั้นน่ะ คุณช่วยปิดแค่บางอันได้ไหม โอ้โห มันดูแบบ อันเก่าเนี่ยปิดไปทั้งหมด เปิดทั้งหมด แก้ไขได้ทั้งหมด ถูกไหม แต่ถ้าเกิดบอกปิดบางอันได้ไหม เปิดบางอันได้ไหม โจทย์นี้น่าสนใจ น่าสนใจยังไงก็คือว่าสมมติมีถาม10 table เนาะ อยากจะเปิดสัก5นะครับ ปิดสัก5เหมือนกัน และไอ้ที่เหลือให้เขาไป analyze ตามที่มีข้อมูลคนนี้เขาอาจจะ auto analyze เนี่ย อาจจะเริ่มแบบมี dimension ที่ไม่ครบอะไรเงี้ย อาจจะ analyze ข้อมูลไม่ได้นะครับ แต่ในมุมนี้ผมจะให้ดูว่าวิธีการทำแบบนั้นก็ง่ายนิดเดียวเหมือนกัน พอมาที่นี่นะครับผมเป็น report ที่เปิดขึ้นมาใหม่แล้วนะครับผมสิ่งที่เราจะไปก็คือให้คุณไปที่แท็บที่เป็น table view นะครับบน table view นะครับดูด้านขวาจะมี table อยู่ถูกไหมบน table นั้นลองดูดีๆ สังเกตดีๆนะครับเมื่อคุณคลิกขวา ผมเอา user secret table นี้แล้วกัน คลิกขวาปุ๊บ มันจะมีอยู่หนึ่งอัน ที่เขียนว่าปุ๊บ hide in report view อุ๊ย คืออะไร ผมขอดูที่กดถูกอันบ้างวะเนี่ย <laughs> hide in report view คืออะไร ลองกดดูปึ๊ก hide in report view เรียบร้อย มันจะบอกว่าอะไรฮะ This field or table is hidden in the report view selected to make it visible น่าสนใจ ลอง publish ดู save change นะครับ แล้วลอง publish ขึ้นไปดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนนั้นนะครับจำได้ไหมตรง buddy เราทำให้เขาเป็นอะไรอยู่ เป็นอะไรนะ member อยู่เนาะงั้นเขาจะเข้าไปทำอะไรบางอย่างได้ ถูกไหมในมุมนี้นะครับดูซิ publish เสร็จหรือยังนะครับ publish เสร็จแล้วเนาะ publish เสร็จแล้ว คราวนี้ผมก็เป็น buddy ผมเข้ามา idemo 74_t ตัวเนี้ยreport ดูได้ปกติไหมเนี่ย report ดูได้ปกตินะครับผมมาสนใจตรงที่ผมเคยเล่นละสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับอายะ table user มันหายไปเห็นไหม User secret ตัวเนี้ย บนนี้มันหายไปเลย หมายความว่าอะไรฮะ คือข้อมูลมานะ แต่ Data ก็ไม่มาคราวนี้แม้แต่ User ก็ไม่เห็นครับว่ามันมีคอลัมน์อะไรบ้าง ถูกไหมอ่ะผมลองเพิ่มอีกหนึ่งคอลัมน์แล้วกัน สมมุติผมจะเอา primary หลักตัวนี้จะซ่อนไปทำให้มันเหลือแต่ไอ้ region ซึ่งมันมีแต่ table ซึ่งเป็นแบบ region แบบนี้อย่างเดียวเนี่ยผมกดเหมือนเดิม กดให้ in report view แล้วผมก็ publish data ขึ้นไป demo ตัวนี้ replace อันเดิมลองดูนะครับสักครู่นึงเนี่ยให้มันรันให้เรียบร้อยก่อนนะครับรันเรียบร้อยแล้วผมมาหน้านี้เหมือนเดิมเนี่ย report ผมเหลือ table เดียวแล้ว คราวนี้ผมลองดูซิ export this data จะเกิดอะไรขึ้นไอ้ยะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมคือเหลืออยู่ table เดียวจะไปทำอะไรได้ล่ะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าเฮ้ยวิธีการนี้ Hide from Report View อ่ะมันปกป้อง Data คุณจากการมองเห็นของ User แม้กระทั่ง Table เนี่ยก็ไม่เห็นว่ามี Table อะไรโครงสร้างเป็นอะไรก็ไม่ให้เห็น ถูกไหมฮะมองเป็นลักษณะแบบนั้น คุณต้องปกป้องนะถ้าเกิดบางที Data คุณมาจาก SharePoint แล้วเขารู้พวกเฮ้ยชื่อ Table ชื่อ Column เนี่ยผมเอาไป search หาเนี่ยเฮ้ยบางทีเจอนะ ไม่ได้ยากขนาดนั้นจะค้นหา แต่คุณเห็นว่าเฮ้ยวิธีการนี้มันก็เป็นวิธีที่ใช้ในการซ่อนข้อมูลจริงๆนะครับ ให้ User เนี่ยเห็นแค่ตัว graph report table อะไรก็ตามที่คุณอยากให้เขาเห็นนะครับอ่ะมา summary key takeaway กันวันนี้เราเรียนอะไรไปนะครับผมได้สอนเกี่ยวกับการทำความเข้าใจว่าหนึ่งเลยให้ row ต่างๆนะครับผมที่มีเนี่ยมันมีนัยสำคัญนะครับในการที่จะสามารถเห็นข้อมูลบน Power BI Workspace ได้นะครับในการที่คุณแชร์ report เข้ามานะครับผมบอกว่าไอ้โมเดลนี้นะครับเราใช้ในกรณีที่เป็นลืมบอกไปเลย ใช้ในกรณีที่เป็นแบบ import นะครับถ้าเกิดเป็น direct query เนี่ยจะใช้แบบนี้ไม่ได้นะครับผม import คือเป็นการดึงข้อมูลเข้ามาอยู่ในโมเดลนะครับแล้วค่อยทำ report ออกมาแสดงว่า data เนี่ยจะ host ไว้ด้านในคุณก็ต้องปกป้อง data ที่มันดูดเข้าไว้ด้านในให้เรียบร้อย Publish ขึ้นไปนะครับ report นะครับ dashboard report ขึ้นไปนะครับมันส่ง dataset ขึ้นไปด้วย วิธีการที่คุณจะปกป้องไม่ให้ user เนี่ยเข้าไปทะลวงเห็นว่า dataset ข้างในมีอะไรนะครับ วิธีหนึ่งนะครับคุณ set user ให้เป็นอะไรฮะให้เป็น viewer เขาจะเข้าไปทำอะไรกับ Data ไม่ได้แต่เขาจะเห็นโครงสร้างถูกไหมฮะ วิธีที่2นะครับบางทีเราไม่อยากให้เขาเข้ามาตะลุยในนี้บางทีเราจะแชร์ลิงก์ให้เขาตรงๆนะครับเพราะเนื่องจากถ้าเกิดเราแชร์ลิงก์ในนี้เขาก็จะกดคลิกไปคลิกมาได้ เราก็ทำการ สร้างแอปขึ้นมานะครับให้เขาไปใช้งานนะครับ แอปเนี่ยสมมติเนี่ย ก็สร้างแอปขึ้นมาให้เขาสามารถเข้าไปใช้งานได้เขาก็จะเห็นแอปตัวนี้ที่เขาสามารถเข้าไปใช้ได้อย่างเดียวเนี่ยเขาก็เข้าไปใช้แค่แอปอย่างเดียว Data ข้างในเขาก็ไม่มายุ่ง และอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีสุดท้ายคือการทำการซ่อนโดย มาที่แท็บ ที่เป็นแท็บ Table View นะครับบน Power BI Desktop แล้วคุณมาที่ Table กดคลิกขวาตัวนี้นะครับมันจะซ่อนอะไรฮะ Hide in Report View ได้ แล้วจากนั้นคุณมาที่ตรงหน้าของ Power BI นะครับที่เป็นตัว Data นะครับเป็น Data คือตรงนี้นะครับมี Data ปุ๊บคุณจะเห็นว่า Table จะเหลือแค่ ทางผู้สร้างเนาะของ Report Builder เนี่ยให้คุณรู้ว่าเห็นแค่อะไรเท่านั้น อันนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณนะในการทำ Report และมั่นใจได้ว่าข้อมูลที่ส่งไปมันไม่รั่วไหลโดยไม่จำเป็น ครับฝากด้วยสำหรับ episode นี้นะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไม่ชอบกด Dislike มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมพบกันใหม่ใน episode หน้า TheCITIZEN สวัสดีครับ